อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา บะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์ กับคุณครูฮาซูฮานะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง อาหารไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งอาหารไทยนั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยอย่างหนึ่งนะคะนักเรียน อ่าสำหรับนักเรียนที่พร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันพร้อมๆกันเลยนะคะ อาหารไทย อาหารไทยนะคะก็จะมีหลายอย่างนะคะที่ขึ้นชื่อของชาติไทย ซึ่งอาหารไทยนั้นจะมีรสชาติที่อร่อยแล้วก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเลยนะคะนักเรียน อาจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ยกตัวอย่างอาหารไทยที่สำคัญได้ อ่านักเรียนดูสิคะว่า นักเรียนรู้จักอาหารเหล่านี้ไหมคะ อ่าในรูปภาพนะคะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของชาติไทยเลยนะคะอ่าก็คืออะไรคะ ส้มตำนั่นเองใช่ไหมคะ ส้มตำนะคะเป็นอาหารที่นิยมมากที่สุดสำหรับประชาชน โดยเฉพาะผู้หญิงไทยใช่ไหมคะอ่าบางคนอาจจะรู้จักในนามของสลัดมะละกอนะคะอ่าซึ่งส้มตำนี่แหละค่ะจะเป็นอาหารที่อ่าได้รับการเรียกร้องว่าเป็นสลัดที่ดีที่สุดในโลกก็เป็นไปได้นะคะอ่าเมื่อคนต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็จะอ่านิยมที่จะรับประทานส้มตำกันนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารที่มีรสชาติจัดจ้านแล้วก็รสชาติอร่อยนั่นเองนะคะ อ่าเรามาดูอาหารต่อไปนะคะนักเรียน อาหารต่อไปนะคะก็คือ อ่าผัดไทยนั่นเองค่ะ ผัดไทยนะคะถือว่าเป็นอาหารสัญลักษณ์นะคะหรือว่า signature เลยสำหรับประเทศไทยนะคะ โดยจะติดหนึ่งในสิบอาหารไทยยอดนิยมที่ชาวต่างชาติและก็คนไทยชอบรับประทานนั่นเองนะคะ อ่าผัดไทยนี่แหละค่ะนักเรียน อ่าจะสามารถที่จะหาซื้อได้ง่ายนะคะ ตั้งแต่รถเข็นนะคะริมทางหรือว่าร้านอาหารในห้างสรรพสินค้าก็ยังมีขายนะคะนักเรียนอ่านักเรียนบางคนเคยรับประทานหรือยังคะ อ่าผัดไทยนะคะจะมีรสชาติที่อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ อ่าอาหารต่อไปคืออะไรคะนักเรียน อ่าอาหารต่อไปก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองใช่ไหมคะ ต้มยำกุ้งนะคะเป็นอาหารไทยที่กลายเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศไทย นิยมรับประทานกันทุกภาคแล้วก็เป็นที่นิยมสำหรับชาวต่างชาติด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้มยำกุ้งนะคะ ซึ่งมีทั้งแบบน้ำข้นและน้ำใสนะคะอ่านี่แหละค่ะในรูปก็คือต้มยำกุ้งน้ำข้นนั่นเองค่ะ นักเรียนทุกคนเคยรับประทานแล้วใช่ไหมคะ อ่านี่แหละค่ะเป็น อ่าอาหารไทยที่ขึ้นชื่อเลยนะคะนักเรียน อ่าต่อไปนะคะอ่าคุณครูก็จะถามนักเรียนว่านักเรียนเคยรับประทานอาหารเหล่านี้ไหมคะ อ่าตั้งแต่อะไรคะส้มตำ ผัดไทยแล้วก็ต้มยำกุ้งใช่ไหมคะ อ่านักเรียนบางคนอาจจะเคยรับประทานใช่ไหมคะ อ่าเพราะเหตุใดอาหารเหล่านี้จึงเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย เพราะเหตุใดคะ อ่าเพราะว่า อาหารเหล่านี้นะคะจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคนไทยนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะเรามาดูว่า อาหารไทยคืออะไรนะคะ อาหารไทยก็คืออาหารของชนชาติไทย เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย เป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่คิดค้นนำพืชผักต่างๆที่มีในท้องถิ่นมาปรุงเป็นอาหาร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นนั่นเองค่ะ อาหารไทยในแต่ละภูมิภาคจะมีความหลากหลายและก็แตกต่าง ตามภูมิภาคของตัวเองนะคะ แล้วก็ภูมิประเทศของตัวเองนั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูกันนะคะว่าอาหารนะคะทางภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนืออ่าจะมีอ่าอาหารที่นิยมนะคะก็คืออาหารที่มีรสชาติโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ก็คือความเค็มจากน้ำปลาร้ารสเผ็ดจากพริกสดและพริกแห้งนั่นเองค่ะ อ่านักเรียนดูแล้วอ่ารสชาติมีความแซ่บเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คืออาหารของภาคอีสานนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าภาคอีสานมีอาหารที่ขึ้นชื่ออะไรบ้างนะคะอ่าอันที่หนึ่งเลยนะคะก็คือส้มตำนะคะอ่าต่อไปนะคะก็คือลาบนะคะอ่าต่อไปก็คือซุปหน่อไม้นะคะ ซึ่งนะคะอ่าทางภาคอีสานนะคะจะชอบอาหารที่มีความโดดเด่นแล้วก็มีความอ่าเผ็ดนะคะ แล้วก็อาหารเหล่านี้นะคะสามารถที่จะรับประทานกับข้าวเหนียวได้นะคะ อ่านี่แหละค่ะเป็นอาหารของคนภาคอีสานนั่นเองนะคะนักเรียน อ่าอาหารในภาคอีสานนี้นะคะ อาหารเหล่านี้นักเรียนเคยรับประทานหรือไม่คะ บางคนอาจจะเคยรับประทานใช่ไหมคะ ส้มตำหรือลาบ บางคนอาจจะไม่เคยรับประทานนะคะ ซึ่งอาหารนี้นะคะก็เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อนะคะของคนในภาคอีสานนั่นเองค่ะ เพราะเหตุใดอาหารภาคอีสานนะคะ จึงเป็นที่นิยมของคนทั่วไป เพราะว่าการประกอบอาหารนะคะ หรือว่าการปรุงอาหารนั้นง่าย อร่อยถูกปากคนไทย แล้วก็รสชาติจัดจ้านด้วยนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ เรามาดูทางภาคเหนือกันต่อนะคะนักเรียนอาอาหารภาคเหนือนะคะ นิยมรสไม่จัดมากและไม่หวานนะคะ ความหวานจะได้จากส่วนผสมของอาหารนะคะอ่าเนี่ยค่ะจะเป็นหน้าตาของอาหารของอ่าคนในภาคเหนือนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่ไส้อั่วนะคะ อ่าน้ำพริกหนุ่มแล้วก็แกงฮังเลนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของอ่าคนในภาคเหนือนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของภาคกลางกันต่อนะคะอาอาหารภาคกลางนะคะจะมีความหลากหลาย ในด้านของรสชาตินะคะอ่ารสชาติเปรี้ยว หวาน เค็ม ขม แล้วก็เผ็ดนั่นเองนะคะ ซึ่งคนในภูมิภาคในภาคกลางนี่แหละค่ะจะมี นิยมชอบอาหารที่มีหลากหลายรสชาตินั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คืออ่าแกงส้มนะคะ ไข่ชะอมนะคะ แล้วก็แกงเลียงนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อนะคะของอ่าคนใน ภาคกลางนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็ยังมีอ่าแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ อ่าซึ่งนี่แหละค่ะเป็นอาหารของอ่าคนในภาคกลางนั่นเองค่ะที่ขึ้นชื่อแล้วก็นิยมรับประทานนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูอาหารในภาคใต้นะคะ ในภาคใต้นะคะจะนิยมใช้เครื่องเทศในการปรุงอาหารแล้วก็รสชาติจะเผ็ดร้อนแล้วก็เค็มแล้วก็เปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะนักเรียน ตั้งแต่มีอะไรคะอ่ามีข้าวยำมีผัดสตออ่ามี แกงส้มนะคะอ่าแล้วก็มีอีกหลากหลายนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะอ่าอย่างเช่นนะคะ อาหารของภาคใต้อย่างเช่น แกงไตปลา ไก่ต้มขมิ้น แล้วก็คั่วกลิ้งนั่นเองนะคะอ่านักเรียนบางคนนะคะอ่าก็เคยรับประทานใช่ไหมคะอ่านี่แหละค่ะก็คือตัวอย่างของอาหารที่ขึ้นชื่อนะคะ ในภาคภาคใต้นั่นเองค่ะ อ่าเอกลักษณ์ของอาหารไทยนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เอกลักษณ์มาจากเป็นอาหารที่คนไทยคิดค้นขึ้นมาด้วยวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นนะคะ สอง มีรสชาติและก็เอกลักษณ์ของตนเอง สาม มีการใช้สมุนไพรและวัตถุดิบที่หลากหลาย แล้วก็สี่ มีข้าวเป็นอาหารหลักนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะ หนูน้อยคนเก่ง อ่าแล้วก็จะให้นักเรียนนะคะ ช่วยช่วยกันตอบนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณครูมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับอาหารในแต่ละภูมิภาคนะคะ อ่าอาหารในภาคไหนเอ่ย อ่าคุณครูจะมีภาพอาหารมาให้นักเรียนดูนะคะ อ่าส้มตำ ลาบ แล้วก็ข้าวเหนียว อาหารของภูมิภาคไหนคะ อ่าอาหารของ ภาคอีสานนั่นเองใช่ไหมคะ อ่าถูกต้องนะคะ ต่อไปอาหารภาคไหนเอ่ย ภาคไหนคะนักเรียน อ่าอาหารของ ภาคเหนือนั่นเองใช่ไหมคะอ่าก็จะมีข้าวซอยกับไส้อั่วนั่นเองนะคะ ต่อไป อาหารภาคไหนเอ่ย อ่าก็คืออาหารของคนภาคกลางนั่นเองใช่ไหมคะ แกงเขียวหวานกับน้ำพริกปลาทูใช่ไหมคะ อ่าต่อไปนะคะ อาหารของภาคไหนเอ่ย นักเรียนรู้จักเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ ภาคไหนคะ อ่าอาหารของ อ่าคนในภาคใต้นั่นเองนะคะ อ่านี่แหละค่ะก็จะเป็นตัวอย่างอาหารในแต่ละภูมิภาคนะคะนักเรียน อ่าสรุปนะคะที่เราเรียนวันนี้นะคะ อาหารไทย อาหารไทยนะคะก็คืออาหารของชนชาติไทย เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย มีการนะคะ อ่าสั่งสมนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดจากอดีตนะคะ จนถึงปัจจุบัน และเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกด้วยนะคะ นี่แหละค่ะก็คืออาหารไทยนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ อ่าในส่วนของวันนี้นะคะอ่าคุณครูก็มีอ่าใบงานที่จะให้นักเรียนทำนะคะ ซึ่งในใบงานนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนวาดภาพนะคะ อาหารไทยที่นักเรียนชอบนะคะ พร้อมบอกชื่ออาหารนะคะ แล้วก็ บอกวัตถุดิบนะคะในการทำอาหารที่นักเรียนชอบเนี่ยใส่อะไรเข้าไปบ้างนะคะ อ่าถ้านักเรียนทำแล้วนะคะอย่าลืมนะคะส่งใบงานเข้าไปในไลน์ของคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูฮาซูฮาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะที่สำคัญนะคะนักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้นะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะอาจจะมีนักเรียนบางคนที่ไม่สบายใช่ไหมคะเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอ่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์